วันนี้ผมมาซ้อมบอลที่ค่ายศรีพัชรินทร์อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับพรุ่งนี้แล้วครับ ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยนะครับก็จะลง นัดที่สองกับเกาหลีใต้ครับเรามาฟังมุมมองจากผู้ที่คร่ำวอดในวงการฟุตบอลแถบแถบภูธรกันบ้างครับว่าพวกเขามีความเห็นอย่างไรบ้างกับการโคจรมาพบกันในนัดที่สองระหว่างทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้ครับ วันนี้มาพบกับคุณพี่สุทินศรีทองนะครับ อดีตนักฟุตบอลอาวุโสทีมชาติไทยครับกับมุมมองทัศนะ พรุ่งนี้เป็นไงบ้างครับไทยกับเกาหลีครับ
มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ไทยนะครับ ผมคิดว่าไทยน่าจะมีแต้มนะ คิดว่าน่าจะมีแต้ม แต่ว่าถ้าเรา ได้สักสามแต้ม สมมติว่าเราได้สามแต้มนะครับ นี่ก็คือมันก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ อะไรครับสุดยอดมากๆโอกาสที่จะไปบอลโลกก็สูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราได้หนึ่งแต้มนะครับ ก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับ แต่ว่าคือวันคือผมว่ากองเชียร์คงเยอะคนไทยนะครับ คงจะไปช่วยกันเชียร์ในสนามราชมังคลา คงจะเต็มสนามและข้างนอกก็เห็นได้ข่าวว่ามี มีโปรเจคเตอร์จอขนาดยักษ์ให้ชมกันอีกนะครับ แล้วก็ชาวไทย แฟนบอลคนไทยที่รักไทยรักชาติไทยรักฟุตบอลไทยนะครับ คิดว่า คงจะเชียร์กันอยู่ที่หน้าจอทีวีนะครับ คิดว่า คงจะเป็นประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยก็ได้ว่าได้นะครับ ที่อาจจะมีคนดูฟุตบอลมากที่สุดตั้งแต่เคยมีเรียกว่าตั้งสมาคมอะไรก็ได้นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่คิดว่าบอลไทยอย่างน้อยๆถ้าไม่โชคร้ายเกินไปเราน่าจะมีแต้มสักหนึ่งแต้มอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยนะครับ
ระหว่าง ช้างศึกของเราพบกับ สม ซึ่ง เสมอมาในนัดแรกหนึ่งหนึ่งแบบ เเป็นความสามารถของทีมชาติไทยที่เล่นได้ดีผิดหูผิดตานะครับมองประเด็นหนึ่งคือโค้ช ทำให้นักเตะมีวินัย ส่วนด้านนี้ ไทยเราจะได้เปรียบในด้านภูมิอากาศนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศที่ไทยร้อนมากซึ่งไม่ทราบว่านักเตะเกาหลีจะทนสภาพนั้นได้ไหมถึงแม้จะเตะในตอนเย็นยังไงก็ยังมองว่าช้างศึกไม่แพ้ครับยังเชียร์ช้างศึกครับโอเคครับ
พรุ่งนี้ไทยกับเกาหลี เราในฐานะเยาวชนน่ะที่ชอบฟุตบอลเนี่ยคิดคิดคิดเห็นยังไงบ้างลูก
คิดเห็นว่า วันพรุ่งนี้ การต่อสู้ที่ดีระหว่างไทยกับประเทศเกาหลีครับ แล้วผมก็เชียร์ประเทศไทยอยู่นะครับ สู้ๆนะครับ
พรุ่งนี้ไทยกับเกาหลีในมุมมองของคุณชุมพลเป็นไงบ้างครับ
เอ่อไทยกับเกาหลีผมมองว่ายังไง อ่าสกอร์ อาจจะเสมอก็ได้ครับเราเราก็มั่นใจในในทีมชาติไทย ซึ่งซึ่งอ่า ทั้งกองเชียร์ทั้ง เรื่อง การแก้เกมของโค้ช อิชิของเราซึ่งดูแล้วพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็คาดหวังว่า อย่างน้อยคือเสมอก็ไม่เสียหายแต่ถ้าเกิด ให้ดีก็คือสามแต้มครับ ก็มั่นใจในตัวโค้ชแล้วก็นักกีฬาครับ เพราะว่า เราก็วันนั้นเขาก็จัดเต็มนะวันที่เราไปเจอเกาหลี เขาเต็มที่เขาไม่ได้ทำเล่นๆแน่นอนแล้วก็กองเชียร์หกหมื่นกว่า ทั้งกองเชียร์ทั้งนักกีฬาเขาเต็มที่ เราก็ยังเสมอได้นะครับ แต่ครั้งนี้อยู่บ้านเรา กองเชียร์เราก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสี่ห้าหมื่นเหมือนกัน แล้วกับเทคนิคของโค้ช มองว่าผมมองว่าน่าจะเสมอนะถ้าเป็นผมอ่ะ แต่แต่ก็ไม่แน่หรอกก็มันบอลยังไม่เตะ ยังไงก็เชียร์ทีมไทยเหมือนเดิมครับ
ทีมชาติไทยน่าจะเสมอได้ครับ ถ้าชนะก็ถือว่าเป็นโบนัสเพราะว่าเราได้เปรียบในเรื่องสภาพอากาศ ครับพรุ่งนี้ ต้องดูเชียร์กันยาวๆครับ ให้กำลังใจทีมชาติไทยด้วยครับ
คิดว่าเนี่ย เราเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วนะฮะกับไทยนะครับคิดว่าไทยนี่ อัดเต็มที่นะฮะเกาหลีผมก็ว่าไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าในดีกรีของผ่านอรองรอบรอง ระดับโลกแล้วเนี่ยเขาคงไม่พลาดแน่นอนนะฮะแต่ผมคิดว่าพลังแรงเชียร์แรงใจจากคนไทยทั้งประเทศนะฮะรวมถึงอยู่ต่างประเทศด้วยเนี่ยผมว่า ทีมไทยเราต้องสู้อย่างเต็มที่ผมว่านัดนี้ต้องมีประตูแน่นอน ทีมไทยนะครับ สู้ๆครับ
ที่
สวัสดีครับ
คร่ำหวอดในวงการฟุตบอล พรุ่งนี้
<laughs> ว่าไป
ไทยกับเกาหลีในความเห็นของพี่สอเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยอยากให้ชนะหลายกว่าล่ะครับ <laughs> อยากให้ชนะหลายกว่าล่ะครับ ต้องวิ่งสู้ฟัด แรงดีไม่มีตก เชียร์ไทยครับ
โอ้ไทย หนึ่งไทยได้สภาพอากาศนะครับ อากาศร้อนได้เปรียบเกาหลีอากาศที่เกาหลีหนาวนะครับ ได้เปรียบมากเลยนะครับ ส่วน แรงใจก็คือ เสียงเชียร์ครับ เสียงเชียร์เรารับรองกระหึ่มแน่นอน ไทยวิ่งสู้ฟัดแน่นอนนะครับ ฟันธง อย่างน้อยหนึ่งแต้ม อย่างน้อยหนึ่งแต้ม
ในมุมมองของป๋าครับป๋าชินนะอาวุโส เล่นบอลมาก็เดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับโทษครับ
เจ็ดสิบห้าปีครับ
อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วยังเล่นบอลแข็งแรงเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ในมุมมองของของของป๋านี่คิดว่าบอลเกาหลีกับไทยพวกนี้เป็นไงบ้าง
พูด กันแบบตรงๆนะครับ ผมก็เชียร์ทีมไทย เชียร์ทีมไทยแต่เป็นชีวิตแหละครับ แต่ต้องยอมรับความจริงว่า ความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยแพ้ครับ แพ้ครับ เพราะอะไรเพราะว่าคราวที่แล้วที่เสมอเนี่ย เกาหลีเขาทำหนักมากนะครับเขายิงเข้ากรอบตลอดเวลา แต่ประตูของเราดีเหลือเกิน แล้วจะทำประตูจะเซฟได้ขนาดนั้น อีกหรือไม่ แล้วก็เสาคานจะช่วยได้อีกอีกขนาดนั้นหรือไม่เท่านั้นเองผมเลยคิดว่าแพ้ครับ แต่ว่าเชียร์ทีมไทยครับ